เอาแล้ววันนี้โรงเรียนช้างมีกีฬาสีใช่เปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกีฬาสีของช้างกันดีไหม นั่น
สีสอง
ขบวนกำลังจะมาฮะ
สีฟ้า
ช้างสีอะไรครับ สีฟ้าครับ โอเค
สีเลขไปสีสองไป
โอเค อ้าวนี่นะ โอ้โห แล้วสีฟ้าอยู่สีที่อะไรที่สองเหรอ
ฟ้าขึ้นไปขึ้นไป แม่ท้องสีฟ้าไปอะ
เห็น และลินใส่ชุดแบบไหนอะลูก มีพี่ๆนักกีฬาเห็นไหมพี่ๆนักกีฬา
เปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกวันถูกกันทุกวัน
เอาเปลี่ยนทุกวันเลยเหรอ คนแรกเลยนี่ ว้าว ไหนเจอลินมาลูก เจอใครบ้าง
ใจ
พอใจอ่ะแล้วมีอลินมาลูก
ใช่ไหมเป็นตัวเอง
เออ อ้าวอลินไม่ได้อยู่อ่ะอลินไปแต่งชุดไหนอ่ะอลินไปแสดงแน่เลย
อ้าวอยู่นี่ค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวช้างเดินเข้าไปกับเพื่อนอ๋อนี่เดินกะลา กู <laughs> เอากูเกิลถือป้าย กูเกิลถือป้ายเหรอ
ไอ้นี่เดี๋ยวมัน
ไป teacher วัน ช้างไปเลย อ่ะไปเข้าข้างหลังไป ไปเดินมาเลยลูกไป เอาเพื่อนขาติดกัน พาเพลินพาเพลิน
มาเลยนะยกสากมาเลย
จริงๆครับ อ๋อ แต่ระวังจมน้ำนะครับระวังจมน้ำนะครับว่ายดีๆนะอ่าระวังจมน้ำ
โอ้ยอันนี้ไอเดียของเด็กๆคิดกันล้วนๆเลยนะ
โอ้ เด็กๆนี่ว่าสุดยอดจริงๆครับไอเดีย
โอ้
อ้าวโห ย่ำเท้าไว้ซ้ายขวาซ้าย
ต่อไปเป็นกีฬา
นะ อ่า
ธง ไทยปลูกสะบัดนะคะ
The Best of West สีแดงครับวันนี้มาเป็น
โอ้
The Best สีแดงมาปีนี้จะโชคดีและมีชัย
เขาห้อยเหรียญมาด้วยค่ะมาสวิตค่ะ
ครับนี่นะครับนักมวยโอ้โหนักมวยของเรากล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยแต่ละคน
นะคะ อันนั้นกล้ามหรือไข
กล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยครับนักมวยเรา
อันนั้นกล้ามหรือไขมัน
โอ้โหไม่ธรรมดานักมวยเรากล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยครับตอนนี้
โอ้ อะต่อไปเป็นกีฬาขี่ม้านะ
โอ้ไม่ธรรมดาจริง ต่อไปเป็นกีฬาขี่ม้าครับโอ้โหสีแดง
ยกม้ากันมาคนละตัวนะ
มีนักแบดด้วยนะ
อ่ามีแบดมินตันอีกนะ
มีแบดมินตันด้วยนะ สีแดงมาเลยลูกสีแดงเดินมา
อ่า โอ้สีแดงห้อยคอมาด้วย
ย่ำเท้าไว้
เหรียญทองอันดับหนึ่งนะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอาป้ายสี
ต่อไปเป็น
ช้าง ช้างช้าง วิดีโอ
จะเป็นการโชว์
ช้างมาถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อยช้าง ช้างถ่ายรูปหน่อย
สีส้มนะเตรียมตัวเตรียมตัวรอได้เลย
ช้าง มาแล้ว
โชว์ที่เปิดจุด สามชุดหลังจากนั้นจะเป็นฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศครับเอาละตอนนี้
โอ้โหโบใหญ่ไปเปล่า <laughs> โบใหญ่ไปเปล่า
นะครับ เอามาแล้วนะครับ ของโรงเรียนนะครับเป็นเรื่องของการ สวยสดงดงามทีเดียวนะครับ
เอาตบมือแล้วตบมือ